สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเสียงที่มันดังอยู่ตรงคอนโซลฝั่งคนขับ TOYOTA ROCCO นะครับ เมื่อก่อนผมทำคลิปรีวิวไป แล้วมันมีคลิปแล้วมันมีเสียงดังที่หน้าคอนโซลใช่ไหมครับ แล้วผมก็ไปปรึกษาช่างที่ศูนย์ เพื่อนลองย้อนกลับไปดูนะครับ มันมีเสียงอยู่ทางด้านฝั่งคนคนนั่งข้างคนขับอยู่ตรงคอนโซล
เบาเบาคันเร่ง เหยียบคันเร่ง เสียงสั่นอันนี้เบาคันเร่ง เหยียบคันเร่ง
ปัญหาที่วิเคราะห์ได้นะครับ ก็คือช่างบอกนะครับว่า มีเหมือนจะเป็น ชิ้นส่วนบางอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันไปเบียดกับชุดฮีเตอร์แอร์ของรถยนต์ ไม่ต้องรื้อเครื่องนะครับ ช่างทำในส่วนข้างล่าง แล้วทีนี้ผมทำมาเนี่ยมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ใน คลิปนั้นเยอะมากเลยนะครับว่า TOYOTA ROCCO นี่เจอ เจอปัญหาเดียวกันหมดเลย อืม เจอปัญหาเดียวกันหมดเลย แล้วทุกคนก็เข้าไปสู่ให้เขาจัดการแก้ไขให้ ทีเนี้ย ผมก็เลยอยากจะมา แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ย TOYOTA ROCCO เสียงที่มันดังอยู่ตรงข้างคนขับเนี่ย มันดังทุกทุกคันเลยหรือเปล่าที่ออกมา ถ้าเกิดมันดังทุกคันจริงๆ แล้วมีปัญหาจริงๆทุกคันเนี่ย ใครเป็นฝ่ายเทคนิคของ Toyota ช่วยมาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้ เพื่อนๆเราที่ใช้รถยนต์รุ่นนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อได้เกิดความสบายใจในการใช้ครั้งต่อไป ว่าเออ พอไปเป็นรุ่นปรับปรุงแล้วเสียงเนี่ยมันจะต้องไม่ดังแล้วล่ะอ่าเสียงจะต้องไม่ดังแล้ว คือซื้อไปนี่ก็ได้ขับขับขี่โดย สนุกปลอดภัยไม่รำคาญแล้ว แต่ทีนี้ ผมขับรถคันนี้มาระยะ ห้าหมื่น กิโลแล้วเพื่อนๆ มา ห้าหมื่น กิโลเนี่ย เสียงถามว่าหายไหม ยังมีครับ แต่มันเบา ถ้าไม่สังเกตฟังจริงจะฟังไม่ออก จะมาตอนเร่งเครื่องเหมือนเดิม อืม มาตอนเร่งเครื่องเหมือนเดิม ก็จะมีเสียง เดี๋ยวคงต้องกลับไปอีกรอบนึง ให้ช่างเขาได้ดูให้ แต่ว่า ช่างก็น่าจะมีประสบการณ์จาก การ complain ของลูกค้าแล้วนะฮะ อ่า น่าจะมีการ complain ของลูกค้าแล้วว่าเขาจะ ทำยังไง เดี๋ยวรอบ ห้าหมื่นเนี่ยได้ไปเช็คอีกรอบหนึ่ง ให้ช่างเขาดูให้ฮะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ไปทำมาแล้วนะครับ มาแชร์ให้กันฟังหน่อยว่า เวลาเข้าไปศูนย์เนี่ย ไปบอกช่างเขาว่ายังไง แล้วช่างคนที่เขาซ่อมให้เนี่ย มันคือชิ้นส่วนอันไหนที่ทำให้มันดัง อยากให้เพื่อนที่ไปทำมาแล้วแชร์ให้ให้เพื่อนๆในกลุ่มเราได้ฟังกันหน่อยฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะไปทำทำให้ช่างเขาทำให้นะฮะ ผมก็จะสอบถามช่างเขาดูว่าจริงๆเสียงนี้มันเสียงอะไร ที่เราเวลาเหยียบเร่งเครื่องแล้วมันดัง เสียงนี้มันรบกวนมากๆเลยครับ เมื่อตอนที่ผมทำคลิปครั้งแรกว่าเสียงดังจากด้านหน้าเนี่ย ตอนนั้นนี่ขับไป เขาใหญ่นี่ต้องเปิดเพลงกลบไว้เสียงค่อนข้างรำคาญมาก แล้วก็หลังจากผมทำคลิปนั้นไปนี่มีเพื่อนๆในกลุ่มเราเนี่ย เข้ามาถาม ในใต้คอมเมนต์เพียบเลยนะว่าเจอปัญหาเดียวกันกับผมด้วย อ่า แล้วผมก็พยายามที่จะบอกให้เป็นแนวทางไปเพื่อไปคุยกับช่างในที่ศูนย์ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากที่ผม เอาไปเข้าศูนย์แล้วก็เช็คเสียงที่มันเกิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมมันไม่หายสนิท อ่า เวลามันจะขึ้นขึ้นตอนเร่งเครื่อง เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็ ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วเวลาตอนไปบอกช่าง ถ้าเป็นศูนย์โตโยต้าในต่างจังหวัดทั่วๆไปจะต้องบอกช่างเขาว่ายังไง แล้วมันจะแก้ปัญหาถาวรได้ไหม แล้วสอง ปัญหาเนี้ย ในรถ Rocco รุ่นที่ปรับปรุงมาเนี่ย เขาจะจัดการให้มันหายไปได้เลยไหม เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ